ต่อไปว่าด้วย ธรรมทายาทได้รับสรรเสริญด้วยเหตุสามสถาน ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายก็เมื่อพระศาสดาประทับอยู่อย่างผู้สงัดแล้ว สาวกทั้งหลายย่อมศึกษาความสงัดตามด้วยเหตุมีประมาณเท่าไหร่ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายเมื่อพระศาสดาประทับอยู่อย่างผู้สงัดแล้ว สาวกทั้งหลายในพระธรรมวินัยนี้ย่อมศึกษาความสงัดตามคือสาวกทั้งหลาย ย่อมละธรรมทั้งหลายที่พระศาสดา ตรัสให้ละ ไม่เป็นผู้มักมากด้วยปัจจัยด้วยลาภ ไม่เป็น ไม่เป็นผู้ย่อหย่อน ไม่ตกอยู่ในอำนาจนิวรณ์ห้ามีใจน้อมไปในความสงัด ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายบรรดาภิกษุเหล่านั้น ภิกษุผู้เถระ อันวินยูชนพึงสรรเสริญด้วยเหตุสามสถานคือ ภิกษุเถระภิกษุผู้เถระเป็นผู้อันวินยูชน พึงสรรเสริญด้วยเหตุสถานที่หนึ่ง นี้ว่า เมื่อพระศาสดาประทับอยู่อย่างผู้สงัดแล้ว สาวกทั้งหลายศึกษาความสงัดตามภิกษุผู้เถระ เป็นผู้อันวินยูชน พึงสรรเสริญด้วยเหตุสถานที่สองนี้ว่าสาวกทั้งหลาย ย่อมละธรรมทั้งหลายที่พระศาสดาตรัสให้ละ ภิกษุผู้เถระ ทั้งหลายเป็นผู้อันวินยูชนพึงสรรเสริญ ด้วยเหตุสถาน ที่สามนี้ว่าสาวกทั้งหลาย ไม่เป็นผู้มักมากไม่เป็นผู้ย่อหย่อนไม่ตกอยู่ในอำนาจนิวรณ์ มีใจน้อมไปในความสงัดดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกษุผู้เถระ เป็นผู้อันวินยูชนพึงสรรเสริญด้วยเหตุสามสถานเหล่านี้ อันนี้ฝ่ายอามิตรขออภัยฝ่ายธรรมทายาทก็จะได้รับ การสรรเสริญจากผู้รู้ทั้งหลายนะครับว่า ภิกษุผู้เถระเนี่ยศึกษาความสงัดตามพระผู้มีพระภาคเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรง ยกย่องสรรเสริญการประพฤติในความสงัดนะครับพระเถระทั้งหลายก็ มีจิตยินดีที่จะ ศึกษาน้อมไปในความสงัดตามพระผู้มีพระภาคเจ้า จะเป็นสงัด กายวิเวกหรือว่าจิตตวิเวก อุปธิวิเวกนะครับกายวิเวกคือว่าไม่คลุกคลีในด้านของทางกาย จิตตวิเวกก็คือว่าไม่ ไม่มีนิวรณ์ครอบงำหรือว่าเป็นจิตที่สงบสงัด ส่วนเรื่องของอุปธิวิเวกก็หมายถึงว่า สงัดจากกิเลสทั้งหลายนะครับอันนี้ก็เรียกว่าความสงัด แล้วก็ไม่ มักมากในปัจจัยสี่ก็ตรงกันข้ามกับพวกแรกนะฮะ กลุ่มแรกนั้นที่เป็นอมิตทายาทก็ติดข้องอยู่ในปัจจัยสี่ แต่ฝ่ายธรรมทายาทนี้ก็ ไม่ติดข้องไม่หมกมุ่นในปัจจัยสี่ไม่ย่อหย่อนในพระวินัย ไม่ตกอยู่ในอำนาจของนิวรณ์ห้านะครับอันนี้ก็เรียกว่าได้รับ การสรรเสริญจาก ผู้รู้วิญญูชนทั้งหลายเนี่ยด้วยเหตุสามเหล่านี้ ต่อมานะครับ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายบรรดาภิกษุเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลายผู้เป็นปานกลางไปยันใหญ่ ภิกษุทั้งหลายผู้ยังใหม่ เป็นผู้อันวิญญูชนพึงสรรเสริญด้วยเหตุสามสถานคืออันนี้คือฝ่ายพระมัชฌิมะแล้วก็พระนวกะนะฮะ ภิกษุผู้ยังใหม่ทั้งหลายเป็นผู้อันวิญญูชนพึงสรรเสริญด้วยเหตุสถานที่หนึ่งนี้ว่าเมื่อพระศาสดาประทับอยู่อย่างผู้สงัดแล้ว สาวกทั้งหลายศึกษาความสงัดตาม ภิกษุผู้ยังใหม่ทั้งหลายเป็นผู้อันวิญญูชนพึงสรรเสริญด้วยเหตุสถานที่สองนี้ว่าสาวกทั้งหลายละธรรมทั้งหลายที่พระศาสดาตรัสให้ละ และภิกษุผู้ใหม่ ทั้งหลายเป็นผู้อันวิญญูชนพึงสรรเสริญด้วยเหตุสถานที่สามนี้ว่า สาวกทั้งหลายไม่เป็นผู้มักมากด้วยปัจจัยลาภ ไม่ตกอยู่ในอำนาจนิวรณ์ห้ามีใจน้อมไปในความสงัด ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกษุผู้ยังใหม่ ก็รวมทั้งพระมัชฌิมะด้วยนะ อันวิญญูชนพึงสรรเสริญด้วยเหตุสามสถานเหล่านี้ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายเมื่อพระศาสดาประทับอยู่อย่างผู้สงัดแล้ว สาวกทั้งหลายชื่อว่าศึกษาความสงัดตามด้วยเหตุเพียงเท่านี้แล ว่าด้วยมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย บรรดาธรรมดังกล่าวแล้วนั้นโลภะและโทสะเป็นธรรมลามกความโลภความโกรธนะฮะ โลภในปัจจัยสี่ เป็นเหตุให้ล่วงละเมิดพระบัญญัติมีอาบัติติดตัวนะฮะความโลภทั้งหลายเนี่ยแล้วก็โทสะก็เป็นธรรมลามกความโกรธความอาฆาตพยาบาท ก็เป็นเหตุให้ละเมิดพระบัญญัติมีอาบัติติดตัวเหมือนกันอย่างเช่นฆ่าสัตว์ก็เป็นความโกรธนะฮะ ด่าก็เป็นความโกรธนะครับส่อเสียดให้เขาแตกกันก็เป็นความโกรธเป็นต้นเนี่ย แต่จริงความโลภ โลภะ โทสะความโกรธก็ถือว่าเป็นหัวหน้าเป็นเป็นอกุศลมูลอย่างหนึ่งที่ กิเลสทั้งหลายก็จะตามตามตามมานะเพราะว่าโลภะก็เป็นหัวหน้าของกิเลสหลายอย่าง โทสะเป็นหัวหน้าของกิเลสหลายอย่าง โลภะและโทสะ เป็นธรรมลามก แต่มัชฌิมาปฏิปทา คือข้อปฏิบัติในทางสายกลางนะ เพื่อละโลภะและโทสะมีอยู่ เป็นธรรมทำให้เกิดดวงตาทำให้เกิดญาณ ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อพระนิพพาน ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายก็มัชฌิมาปฏิปทานั้น เป็นธรรมทำให้มีดวงตาทำให้เกิดญาณย่อมเป็นไปเพื่อความสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อพระนิพพาน คืออะไรคืออริยมรรคมีองค์แปดนี้เองได้แก่ความเห็นชอบความดำริชอบการเจรจาชอบ การทำการงานชอบการเลี้ยงการเลี้ยงชีพชอบความพยายามชอบความระลึกชอบความตั้งใจชอบ ทีนี้ผมไม่อธิบายนะครับหลายท่านก็คงจะพอเข้าใจแล้วนะอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยความหมายว่าอย่างไร ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายมัชฌิมาปฏิปทานี้นั้นแล เป็นธรรมทำให้เกิดดวงตาทำให้เกิดญาณเป็นไปเพื่อความสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้เพื่อพระนิพพาน ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย บรรดาธรรมดังกล่าวแล้วนั้นความโกรธและความผูกโกรธเป็นธรรมลามก ความริษยา และความตระหนี่ เป็นธรรมลามกมายาและความโอ้อวดเป็นธรรมลามก ความหัวดื้อความแข่งดี เป็นธรรมลามก ความถือตัวและความดูหมิ่นเป็นธรรมลามกความเมาและความเลินเล่อเป็นความลามก แต่มัชฌิมาปฏิปทาเพื่อละความเมาและความเลินเล่อมีอยู่ เป็นธรรมทำให้เกิดดวงตาทำให้เกิดญาณย่อมเป็นไปเพื่อความสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้เพื่อพระนิพพาน ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย มัชฌิมาปฏิปทานั้น เป็นธรรมทำให้เกิดดวงตาทำให้เกิดญาณ ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้เพื่อพระนิพพานคืออะไรคืออริยมรรค มีองค์แปดนี้แล ได้แก่ความเห็นชอบความดำริชอบการเจรจาชอบ การงานชอบ การเลี้ยงชีพชอบความพยายามชอบ ความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย มัชฌิมาปฏิปทานี้แลเป็นธรรมทำให้เกิดดวงตาทำให้เกิดญาณย่อมเป็นไปเพื่อความสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้เพื่อพระนิพพาน ท่านพระสารีบุตรได้กล่าว ภาษิตนี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้น มีใจชื่นชมยินดีภาษิตของท่านพระสารีบุตร ชะนี้แล จบ ธรรมทายาทสูตร อืมเป็นอย่างไรบ้างครับอันนี้ผมก็ อ่านโดยส่วนมากก็ไม่ได้อธิบายนะครับเพราะว่าถือว่าเป็น ความรู้เกี่ยวกับข้อปฏิบัติความมักน้อยสันโดษขลาดเกลาในพระสูตรผมก็คิดว่าทุกท่านก็คงจะเคยได้อ่านและก็ได้ฟัง ส่วนเรื่องของอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยข้อความความหมาย หลักปฏิบัติ เป็นอย่างไรก็ขอให้ ท่านได้มาอ่านในสูตร ในสูตรได้โดยตรงเพราะว่ายังมี เรียกว่าข้อความในอรรถกถา ที่ท่านได้บรรยายนี้ก็ละเอียดมากเลยนะผมก็ไม่ขออ่านนะฮะ แล้วก็ข้อความใน อรรถกถาเนี่ยก็ไม่ได้รวบรวมมาไว้ในหนังสือเล่มนี้เพราะว่า มีคำอธิบายที่เยอะมากนะก็นำมาเฉพาะแต่ บาลีเฉพาะบาลี ส่วนอรรถกถาก็นิมนต์ทุกท่านได้ไปอ่านเองใน ธรรมทายาทสูตรนะฮะมัชฌิมานิกาย มูลปัณณาสนะฮะ สำหรับธรรมทายาทสูตรผมก็คงจะ จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ การบรรยายอธิบาย ขยายความ ในหนังสือเรื่อง เหตุผลที่พระ ต้องรักษาวินัยเนี่ยที่ผมได้รวบรวมขึ้นมาเนี่ยก็คงคิดว่าทุกท่าน จะได้รับประโยชน์มาก พอสมควรนะผมก็บรรยายมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยก็ถือว่าใช้เวลา นานพอสมควรก็ถือว่า ผมมีเจตนาดีหวังดี กับทุกท่านนะครับขอเป็นกัลยาณมิตรเป็นกำลังใจ ให้แก่ทุกท่านที่ยัง ไม่ได้รักษาศีลที่บริสุทธิ์นะฮะยังมีอาบัติติดตัวหลายๆอย่างนะที่ผม ชักชวน เชิญชวนโดยนำคำสอนของพระผู้มีพระเจ้าแต่ละสูตรแต่ละสูตรเนี่ยนำมาอ่านเป็นตัวอย่างว่า เราควรจะประพฤติ เคร่งครัด ในเรื่องของ พระบัญญัติในเรื่องของอาบัติอย่างไรก็ขอให้ทุกท่านได้พิจารณาดูก็แล้วกันนะ สำหรับการอธิบาย บางคำบางตอนอาจจะ ยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วย ขอให้ท่านไปสอบสวนกับผู้รู้ดูอีกทีหนึ่งก็ได้ หรือหากว่าอยากจะมาอ่านในต้นฉบับจริงก็คือจากพระไตรปิฎกนะฮะก็ขอนิมนต์ให้มาอ่านเอาเองก็แล้วกันในพระไตรปิฎกจริง ข้อมูลจริงอยู่ใน พระไตรปิฎก ส่วนบางตอนบาง ตอนบางคำที่ผมอาจใช้คำพูดที่ ไม่เหมาะสมอาจจะรุนแรงเกินไปหรือว่ามีอารมณ์นิดๆอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยแต่ก็ขอให้ทุกท่านคิดว่าผมมีเจตนาดี ไม่ได้มีเจตนาที่จะว่าอย่างอื่นหรือว่ายกตนข่มท่านหรือว่าตัวเองรู้มากอะไรอย่างนี้ก็คงจะไม่ใช่นะเพียงแค่ว่า ผมเห็นว่าข้อความใน สูตรแต่ละสูตรเนี่ยที่ได้ศึกษาค้นคว้ามานี่ อยากให้ทุกท่านที่ยังไม่ได้ฟังนะฮะได้ยินได้ฟังบ้างก็ยังดีเพราะว่าถ้าไม่ได้ยินได้ฟังเลยเนี่ย ผมก็กลัวว่าจะไปทำไม่ดีหลายๆอย่างเป็นเหตุให้ ชีวิตของความเป็นพระนั้นไม่มีคุณค่านะไม่มีคุณค่าไม่มีราคาสมกับเรื่องทุกเรื่อง ที่ผมได้นำมานั่นแหละนะฮะก็พิจารณาดู เอาเองก็แล้วกันนะครับ ก่อนจบสุดท้าย ก็ผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะฮะเพื่อนสาธมิกทุกท่านจะเป็นพระเถรานุเถระ พระมัชฌิมะหรือว่าพระนวกะจงเป็นผู้ที่มีความสุข ความเจริญในการปฏิบัติตามพระธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าขอให้เจริญยิ่งขึ้นไป มีปัญญาเห็นแจ้งในพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่าน โดยทั่วกันนะนะทุกท่านทุกคนเทอญนะฮะก็ขอสวัสดีไว้ณ โอกาสนี้